สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพาท่านผู้ชมมายังกรุงเทพมหานครนะครับที่เห็นข้างหน้านี้คือแม่น้ำเจ้าพระยานะครับพอดีผมได้ยินข่าวว่ากรุงเทพน้ำท่วมนะครับก็เลยรีบ มาติดตามสถานการณ์น้ำท่วมนะครับก็ไม่รู้ว่าน้ำอยู่ตรงไหนนะครับก็เลย มาตรงที่ประตูน้ำนะครับเพราะมีคำว่าน้ำก็เลยว่าน่าจะตรงประตูน้ำนะครับพอไปถึงเมื่อเช้าก็มีแต่ ร้านขายเสื้อผ้านะครับไม่มีน้ำท่วมนะครับ ชาวบ้านเขาก็เลยบอกว่าให้มาดูที่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับผมก็เลยมาตรงนี้นะครับ ตรงใต้สะพานพระรามเก้านะครับเห็นไหมครับเนี่ยคือสะพานพระรามเก้านะครับ โอ้โหสูงมากนะครับสะพานนี้นะครับ ก็ก็ได้มาเห็นน้ำนะครับแต่ก็ไม่น่าเป็นห่วงครับตอนนี้ฝั่งก็ยังอยู่สูงมากนะครับบริเวณหลังวัด ทองบนนะครับก็ ถือว่าไม่น่าเป็นห่วงอะไรนะครับแม่น้ำเจ้าพระยา ที่ว่าสูงสูงก็ไม่เป็นไรนะครับคงก็คงไม่น่าเป็นห่วงสงสัยจะกลัวผู้ว่าท่านผู้ว่าชัชชาตินะครับเพราะว่าท่านผู้ว่าชัชชาตินั้นมีแต่ทำงานทำงานทำงานนะครับน้ำก็เลยไม่กล้าท่วมนะครับ น้ำก็ขยาดนะครับก็เลยรีบวิ่งลงทะเลไปหมดนะครับก็อาจจะมีท่วมบ้างที่จังหวัดนนทบุรีนะครับ ส่วนที่น่าเป็นห่วงตอนนี้ก็คงจะเป็นที่อุบลนะครับอุบลนั้นหนักนะครับส่วนที่ภูเก็ตนั้นก็คง คงไม่หนักเท่าไหร่นะครับก็เป็นแค่น้ำฝนนะครับประเดี๋ยวประดาวเดี๋ยวก็หายไปนะครับ ส่วนที่หนักก็จะเป็นอุบลนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องเอาใจช่วยคนพี่น้องชาวอุบลนะครับให้น้ำลดเร็วๆนะครับส่วนที่กรุงเทพไม่น่าห่วงนะครับไม่น่าห่วงจริงๆนะครับว่าอย่างที่ผมบอกก็คือแม่น้ำอาจจะกลัวท่านผู้ว่าชัชชาตินะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ดูให้ท่านผู้ชมได้ดูบรรยากาศเท่านี้นะครับเรือกำลังมาครับมาเป็นขโยงเลยครับ นะครับนั่นนะครับ โอ้โห นะครับสวนสนามมาเป็นแถวเลยนะครับ นะครับ ครับได้ดูเท่านี้ก่อนนะครับเดี๋ยวจะให้ไปดูที่อื่นต่อนะครับ อ่าครับนี่ดูสะพานนะครับครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ